สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ Tech for Biz นะคะพอดแคสต์ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการไทย ตามทันโลกเทคโนโลยีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อกำลังมาแรงมาก ๆ เลยในโลก เอ ไอ คือความแตกต่างระหว่าง Generative เอ ไอ ที่หลาย ๆ คนเริ่มคุ้นเคยกันแล้ว กับสิ่งที่เรียกว่า Agentic เอ ไอ ที่เอ่อกำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ แล้วสิ่งนี้จะส่งผลต่อธุรกิจไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ เริ่มจากปูพื้นฐานกันก่อนนิดนึงนะคะ Generative เอ ไอ หรือที่เรียกสั้นๆว่า Gen เอ ไอ ที่เราเห็นกันเยอะๆเนี่ยคืออะไรนะคะ ใช่ตัวที่เก่งเรื่องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ Gen เอ ไอ เนี่ยหลักๆ คือมันเรียนรู้รูปแบบจากข้อมูลที่เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็นำมาสร้างข้อมูลใหม่ๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเอ่อข้อความ รูปภาพวิดีโอ หรือแม้กระทั่งโค้ดคอมพิวเตอร์ เหมือนที่เราเห็น ChatGPT สร้างข้อความ หรือ Midjourney สร้างรูปภาพอะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนเป็นศิลปินดิจิทัลเก่งๆ คนหนึ่งเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับผม
แล้ว Agentic เอ ไอ ล่ะคะ ที่บอกว่าเป็นขั้นกว่าเนี่ยมันต่างกันตรงไหนคะ
อืม คือ Agentic เอ ไอ เนี่ยนะครับ มันเป็นขั้นกว่าจริง ๆ เพราะว่านอกจากจะสร้างสรรค์ได้เหมือน Gen เอ ไอ แล้วเนี่ย มันยังมีความสามารถในการเอ่อใช้เหตุผล
ใช้เหตุผล
ครับ แล้วก็วางแผน
วางแผนเอง
ใช่ครับ วางแผนแล้วก็ตัดสินใจ เพื่อจะทำงานบางอย่างให้บรรลุเป้าหมายได้ด้วยตัวเองเลย
โห
ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งแล้วสร้างตาม แต่เหมือนมันคิดเองทำเองได้เลยครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ใช่แค่เครื่องมือตอบคำถาม แต่เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่คิดเป็นทำเป็นเลยนะคะ
ใช่ครับ แนวคิดมันไปทางนั้นเลยครับ
แล้วการเปลี่ยนแปลงจาก Gen เอ ไอ ไปสู่ Agentic เอ ไอ เนี่ยค่ะ มันจะส่งผลกับธุรกิจไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ยังไงบ้างคะ ในเมื่อตอนนี้หลายคนก็เอ่อเพิ่งเริ่มจะใช้ Gen เอ ไอ กันเอง
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย ผลกระทบมีหลายด้านเหมือนกันนะครับ อย่างแรกคือต้องยอมรับว่าแม้ว่า Gen เอ ไอ ตอนนี้จะแพร่หลายมาก มีการนำไปใช้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ค่ะ เยอะมาก
แต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยพบว่ามีแค่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่บอกว่าเห็นผลตอบแทนจากการลงทุน หรือ อาร์ โอ ไอ ที่มันสูงจริง
หา จริงเหรอคะ แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะทำไมเหรอคะ ทั้งที่ดูมีประโยชน์เยอะแยะเลย
ๆ คืออย่างนี้ครับ เพราะว่า แอล แอล เอ็ม หรือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่เป็นพื้นฐานของ Gen เอ ไอ ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ย มันเก่งเรื่องการหาความสัมพันธ์ในข้อมูลมากๆ ก็จริง แต่ว่ามันยังไม่ได้เข้าใจความหมายหรือบริบททางธุรกิจจริง ๆ จังๆ ขนาดนั้น
อ๋อ
มันเลยเป็นเหมือนการหา correlation มากกว่า พอเจองานซับซ้อนหน่อย ผลลัพธ์ก็อาจจะยังไม่ได้ตรงจุดเป๊ะๆเท่าไหร่
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเก่งภาษาแต่ยังไม่ได้เข้าใจโลกธุรกิจลึกซึ้งพอ แล้ว Agentic เอ ไอ จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ยังไงคะ
นี่แหละครับ คือโอกาสเลย เพราะ Agentic เอ ไอ มันมีความสามารถในการคิด วางแผนตัดสินใจเพิ่มเข้ามา มันเลยมีศักยภาพที่จะทำงานที่ซับซ้อนกว่านั้นได้แบบอัตโนมัติมากขึ้นเยอะ แล้วก็ยังช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจได้ดีขึ้นด้วย ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่ อาร์ โอ ไอ ที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้ครับ
พอจะนึกภาพออกเลยค่ะสำหรับ เอส เอ็ม อี นี่มีตัวอย่างการใช้งานให้เห็นภาพชัดๆไหมคะว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
มีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เช่น ระบบบริการลูกค้าที่ไม่ใช่แค่ตอบคำถามพื้นๆ แต่สามารถวิเคราะห์ปัญหาที่ซับซ้อนของลูกค้าได้เอง วางแผนหาทางแก้ แล้วก็ลงมือจัดการให้เรียบร้อย
โหดีจัง
หรืออาจจะเป็นระบบจัดการสต็อกสินค้า ที่มันปรับการสั่งซื้อของเข้าร้านเองได้เลย แบบ dynamic ตามยอดขายจริง หรือตามพยากรณ์แนวโน้ม
อืม
เจ้าของร้านก็ไม่ต้องมานั่งคำนวณเองให้ปวดหัว หรือแม้แต่แคมเปญการตลาดดิจิทัล ที่มันปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้เองเลย แบบเรียลไทม์ดูจากผลลัพธ์ที่เข้ามา
โห พอพูดถึง เอ ไอ จัดการสต็อก หรือปรับแคมเปญการตลาดเองแบบเรียลไทม์นี่ นึกภาพตามแล้วมันเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไปเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันมีศักยภาพจะเปลี่ยนเกมได้เลย
แต่มันก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า ถ้าให้ เอ ไอ ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเอง มันจะเสี่ยงไปไหมคะสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ ที่อาจจะยังตามเทคโนโลยีไม่ทันเท่าไหร่
เป็นข้อควรระวังที่ดีเลยครับ แต่เทรนด์โลกมันกำลังไปทางนี้จริง ๆ ครับ การเตรียมตัวให้พร้อมเลยสำคัญกว่าการกลัว ธุรกิจยังไงก็ต้องปรับตัวครับ การใช้แค่เครื่องมือ Gen เอ ไอ พื้นฐานฐานเนี่ย ในระยะยาวอาจจะไม่พอแล้ว
ค่ะ
ต้องมองไปข้างหน้า เตรียมพร้อมสำหรับ เอ ไอ ที่มันฉลาดขึ้น คิดเองได้ทำงานเองได้มากขึ้นครับ
โอเคค่ะ งั้นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยควรจะเตรียมตัวรับมือกับเทรนด์โลกนี้ยังไงดีคะ
หลักๆ ผมคิดว่ามีสัก สาม เรื่องนะครับ หนึ่ง คือเรื่องพัฒนาทักษะ อันนี้สำคัญมาก ทั้งทักษะของคนทำงานด้านเทคโนโลยี ที่อาจจะต้องเข้าใจเรื่อง Data Science มากขึ้นไปอีก และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การใช้ เอ ไอ มาช่วยเสริมศักยภาพพนักงานเดิม หรือที่เรียกว่า Talent Augmentation
Talent augmentation
ใช่ครับ คือใช้ เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วย ให้คนทำงานเก่งขึ้น เร็วขึ้น เพราะจะหาคนที่เชี่ยวชาญ เอ ไอ จริง ๆ มันยังขาดแคลนแล้วก็แพงด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ
สอง คือต้องเลือกใช้ เอ ไอ อย่างมีกลยุทธ์นะครับ ไม่ใช่แค่เห็นเขาฮิตก็ใช้ตาม ต้องดูว่า เอ๊ะ มันแก้ปัญหาธุรกิจเราได้จริงหรือเปล่า วัดผล อาร์ โอ ไอ ได้ชัดเจนไหม และอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คือ explainability
Explainability คืออะไรคะ
คือความสามารถที่ AI มันต้องอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงตัดสินใจ หรือให้คำแนะนำแบบนั้นออกมา
อ๋อ ความโปร่งใสตรวจสอบได้
ถูกต้องครับ เราจะได้เข้าใจ เชื่อถือได้ ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นกล่องดำที่เราไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ ค่ะ สำคัญมากค่ะ
แล้วก็ สาม ครับ คือ ต้องติดตามความก้าวหน้าอย่างใกล้ชิดเลย เพราะโลก AI มันไปเร็วมากจริง ๆ ครับ ต้องคอยศึกษา คอยอัปเดตว่า Agentic AI มีความสามารถอะไรใหม่ ๆ ออกมา แล้วเราจะเอามาปรับใช้กับธุรกิจเราได้ยังไงบ้าง
ทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ Gen AI จะเป็นที่นิยมตอนนี้ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องความเข้าใจเชิงลึก แล้วก็ อาร์ โอ ไอ ที่อาจจะยังไม่สูงนัก เทรนด์ต่อไปก็คือ AI ที่ตัดสินใจและทำงานได้อัตโนมัติมากขึ้นนะคะ
ถูกต้องเลยครับสำหรับ SME ไทย กุญแจสำคัญก็คือการประเมินแล้วก็เลือกใช้ AI อย่างรอบคอบ ต้องเน้นผลลัพธ์ทางธุรกิจที่จับต้องได้จริง เน้นความโปร่งใสที่อธิบายได้ แล้วก็ต้องลงทุนพัฒนาทักษะคนของเราด้วย และเตรียมพร้อมรับมือกับคลื่นลูกใหม่อย่าง Agentic AI เพื่อให้เรายังแข่งขันได้ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ การทำความเข้าใจและเตรียมพร้อมนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะคะ เมื่อ AI มันสามารถคิด วางแผนแล้วก็ตัดสินใจทางธุรกิจที่ซับซ้อนได้เองมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ เส้นแบ่งระหว่างเครื่องมือกับผู้บริหารมันจะเลือนลางไปแค่ไหนกันนะ น่าคิดนะคะ อย่าลืมเทคโนโลยีเดินหน้าทุกวัน เราไม่ตามเท่ากับถอยหลัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ